สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพามาดูแอป ที่ชื่อว่าแอป Freeform นะครับหลังจากอัปเดต iOS 16.2 นะครับตอนนี้ iPad นะครับสามารถใช้แอปตัวนี้ได้นะครับซึ่งแอปตัวนี้เป็นแอปที่ ใช้งานนะครับสำหรับคนที่ทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นลูกผสมระหว่างแอป Keynote แล้วก็แอป Note ของ Apple อยู่แล้วนะครับถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับตัวนี้ รายละเอียดต่างๆเนี่ย เป็นแผนงานนะครับสำหรับให้ทุกคนใช้งานร่วมกันหรือว่าสร้างสรรค์ไอเดียเพิ่มขึ้นนะครับแต่ข้อดีก็คือมันสามารถขยายได้ นะครับขยายหน้าได้ ซึ่งตัวแอป Note ไม่มีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Apple Pencil ในการที่จะจดบันทึกเขียนนะครับเหมือนแอป Note ทุกอย่างเลย แล้วก็สามารถรองรับไฟล์ได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายวิดีโอเสียงเอกสาร PDF แล้วก็เป็นลิงก์เป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแผนที่นะครับแล้วก็ยังมีตัวสติ๊กเกอร์โน้ตนะครับหรือว่าเป็นโน้ต เป็นไดอะแกรมแล้วก็ เป็นตัว Sticky Note ตัวนี้นะครับสามารถ เอามาเขียนแล้วก็มาแปะวาดขยาย ได้นะครับแล้วก็สามารถแทรกรูปภาพที่เป็นเอกสารที่สแกนได้โดยตรงด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว ไฟล์ PDF นะครับสามารถล็อกเนื้อหาได้ รูปภาพสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วก็เพิ่มคำอธิบายต่างๆนะครับ สามารถแชร์ให้คน สร้างไอเดียร่วมกันได้แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับมากสูงสุดได้ถึง100 คนนะครับ ตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับตัวนี้เป็นแบบเดียวกับที่ใช้ใน ตัว Keynote นะครับถ้าคนทำ Presentation ต่างๆนะครับตัว Keynote ตัวนี้ มันมีใช้งานอยู่แล้วแล้วก็เอามา adapt กับตัว Freeform นะครับ ลักษณะรูปแบบก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้าเข้าไปดู ในตัวแอป Keynote นะครับเดี๋ยวไปเปิดตัวแอป Keynote ให้ดู ตัวแอป Keynote เปิดเข้ามานะครับด้านบนนะครับถ้าเราทำ Presentation จะมีตัว เลือก เป็นตัวสติกเกอร์หรือว่าเป็นภาพนะครับสำเร็จรูปให้เราอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันเลยนะครับรูปแบบต่างๆแทบจะเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนอกจากการเขียนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การแทรกไฟล์ต่างๆก็สามารถทำได้ง่ายดายนะครับสามารถเลือกรูปภาพนะครับจากไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเราสามารถ เขียนตั้งชื่อต่างๆนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการใช้งานนะครับจากแกลเลอรี่ได้เลยสมมติผมเลือกไปก็สามารถขยายนะครับแล้วก็ เขียนทับเข้าไปแล้วก็แชร์นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ร่วมกัน นะครับ แล้วก็เลื่อนไปสร้าง ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับภาพต่างๆ ขยายตัด crop นะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ง่าย ๆนะครับ เราสามารถตั้งชื่อ นะฮะมีให้แก้ไขเยอะแยะมากมายเลยเหมาะสำหรับ การทำงานนะครับ และที่ดีไปกว่านั้นนะครับ สามารถโทร FaceTime นะครับ บนแอป Freeform ได้เลยนะครับ เราสามารถประชุมงานกัน แล้วก็ใช้ไวท์บอร์ดตัว Freeform ตัวนี้ในการที่จะคุยงานต่างๆนะครับ ได้ง่ายได้เลยนะครับ นี่ก็คือตัวแอปตัวที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ เป็นชื่อแอปว่า Freeform นะครับ เอามาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกันนะครับ เป็นกระดานไวท์บอร์ดนะครับ ที่ เอามาสร้างไอเดียซึ่งกันและกัน แล้วก็เพื่อที่จะเหมาะกับการประชุม แล้วก็ใช้ทำงานนะครับ แล้วก็ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ มี ลูกเล่นให้เล่นกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆ เอามาแนะนำให้ท่านรู้จักกันนะครับ แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPad อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแอปมาแนะนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ